ออกมากไม่กล้าเข้าใกล้คนอื่นเลยค่ะครู สุดยอดแต่ตอนนี้พี่ปุ๋ยไม่มีเลยนะทุกคน พี่ปุ๋ยไม่มีเลยนะ อ่ามั่นใจขึ้นนะคะแล้วสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นอืม อันนี้เคสหนักเนาะพี่ปุ๋ยเนาะอาการไม่มั่นใจนี่ครูครูถือว่าหนักที่สุดละ ไม่กล้าที่จะอยู่ใกล้ใครเนี่ยอันนี้ถือว่าหนักนะคะทุกวันนี้พี่ทานวันละสามซองหยุดไม่ได้เลยค่ะรักมากขอบคุณค่ะ คือมันดีกับสุขภาพเรานะคะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นสมุนไพรล้วนๆเขาขับอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะบางคนกลัว มันจะมีผลข้างเคียงไหมคะอ่าทำไมต้องกินเยอะซองเดียวไม่ได้หรอคะ
ดูเหมือนจะเยอะนะคะ
ดูเหมือนจะเยอะดูเหมือนจะเยอะ
แต่อยากหาย
คือต้องดูมวลกระดูกของเราน้ำหนักของเราและอาการที่เราเป็น นะคะอาการที่เราเป็น เพราะยังไงเขาก็ขับให้เราตลอดอยู่แล้วนะคะเขาจะขับทางฉี่ให้กับเราตลอด ยิ่งเราดื่มร้อนได้ดีนะคะดื่มร้อนได้จะดีมากๆดื่มก่อนนอนเท่านั้น ถ้าอยากเห็นผลไวกับโรคประจำตัวนะให้ดื่มก่อนนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เอาน้ำเดือดหรือน้ำร้อนเติมแก้วเดิมอีกหนึ่งรอบนะคะ
อ่าต้องบอกมือใหม่ที่กินชาด้วยนะคะ
ว่า
ไม่ควรกินต่อกับจากกาแฟ
อ๋อถ้าหากว่าคุณจะเดินทางเพราะว่าถ้าคุณกินคู่กับกาแฟนะคะคุณจะมีเพื่อนเป็นห้องน้ำคือมันจะเอาอยู่อย่างนั้นน่ะมันจะขับออกนะคะอะไรที่กินเข้าไปเมื่อวานวันก่อนวันซืนอ่าบางคนมันไม่ได้ขับออกวันเดียวนะคะมันจะเอาออกให้หมดเลย
เพราะว่า ใช่
แต่มันจะไม่เพลีย มันจะไม่เพลียนะคะ แล้วตัวเรานี่แหละจะเบา <laughs> อ่าตัวเรานี่แหละจะเบานะคะใครเจอในเรื่องของปวดเข่าปวดข้อปวดขานะคะรวมไปถึง อุ้ยมันมีหลายอาการเนาะไปดูเอาก็แล้วกัน มันเยอะจังอืมดื่มแล้ว <laughs> ดื่มแล้วซองชาเอามามาร์กหน้าได้ด้วยนะคะทุกคนนะคะโอ้โห ขาวสวยหมวยอึมเลยค่ะพี่แอ้
ยินดีกับพี่แอ้ด้วยค่ะ พังผืดติดลำไส้ก็หายแล้วจ้า แถมสวยขึ้นอีกด้วยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ